ระบายบ้าง
จะดีเหรอ
ดี
ออกเป็นผ้าระบายเหรอ
เหมือนทุกวันที่มึงเจอเนี่ยมึงระบายไปบ้างสิมึงเจออะไรมาบ้างมึงไม่อยู่อ่ะ กูอยากฟัง
ชีวิตฉันเนี่ยแม่ ทุกวันเนี้ยไปไหนมาไหนเขาไม่เรียกแล้วไอ้เติ้ลน่ะ
เขาเรียกอะไร
พ่อน้องยี่หวา
เอาไปเถอะ
เอาไปเถอะหาเลยกูไม่ได้ทำ
มึงด้วย
อย่างน้อยให้กูมีส่วนร่วมสักนิดหนึ่งกูยังไม่มีส่วนร่วมเลย รู้ว่าบอกจังเลยได้ลงไปข้างล่างได้ตังค์มา ไอ้เติ้ลเอาไปให้น้องยี่หวานะเอาไปซื้อเพื่อนนะไม่มีใครให้กูมีแต่ให้น้องยี่หวา
แล้วก็
ใหม่ๆก็อีกคนนึงกูไม่อยากจะพูดหรอก
เป็นไรอีกกับแม่อีกแล้วมึงอะ กับแม่นี่มึงไม่ได้เลยมึงหาเรื่องแม่ตลอดเลย
กูอุตส่าห์ขับรถซื้อส้มตำไปฝากเขาตอนเช้า
แล้ว
แม่งด่ากูทำไมกูไม่หลับไม่นอนตามกูรวยมากเหรออีกคนนึงกูไม่อยากจะพูดหรอก
เป็นไรอีกกับแม่อีกแล้วมึงอะ กับแม่นี่มึงไม่ได้เลยมึงหาเรื่องแม่ตลอดเลย
กูอุตส่าห์ขับรถซื้อส้มตำไปฝากเขาตอนเช้า
แล้ว
แม่งด่ากูทำไมกูไม่หลับไม่นอนตามกูรวยมากเหรอ คนเรามีน้ำใจไม่ได้เหรอวะ เวลาไปนอนก็ไม่ให้กูไปนอนด้วย บอกกูพูดมากูพูด
มึงอย่าให้ลูกมาพูดนะ
วันนั้นตังหาย 1,700 โอ้โหด่าลั่นลงลิเกเลย
ไข่วะนะ
นี่ไงตังหาย 1,700 ด่าลั่นลงลิเกเลยคนนู้นคนนี้มึงอะมันต้องมีคนโกงกูต้องมีคนโกงกูแหละทำไปทำมาสรุปแล้ว
หายแน่ ทำไม
ตัวเองนั่งทับไว้ 1,700 หายเลย
แม่ ไปทำให้มันด่าได้ยังไงเนี่ย
ไปตอนมึงไม่มาก็เนี่ยพูดคิดถึงมึงแต่ตอนมึงไม่อยู่ก็นินทามึง
จริงเหรอ
โถูไม่อยากจะพูด
ว่ายังไงบ้างอะ
เขาบอกว่าลิเกใครก็เล่นได้ตัวเนี้ยกูไม่อยากให้มาหรอก มึงออกไปเถอะ แต่ถ้าเป็นกูออกกูไม่อยู่ด้วยหรอก
เหรอแต่เป็นกูไม่ออกคนเดียวนะ
ออกกับใคร
ออกคู่ไง
คู่ใครวะ
พ่อยี่หวา
มึงแก้ข่าวสักทีที่นะเอาเนี่ยคนดูก็นั่งเยอะแก้ข่าวที เอาจริงๆจังๆเลยแก้ข่าวทีว่า
แล้วกูแก้อะไร
มึงก็แก้ข่าวไปสิว่าไม่ใช่ แล้ววันนั้นจริงไหมที่ตังหาย 1,700 แล้วด่าลิเก
จริงจริงจริง
แล้วสุดแล้วหาจริง
กูน่ะด่าไว้ก่อนไปต่อยังไงก็ช่างมัน สรุปแล้วไม่หายอ่ะ
ตัวเองนั่งทับ
นั่งด่า
ล่าสุดเนี่ยทองขึ้นไปซื้อทองมา
ไปเยอะเหรอ
ซื้อทองมา
แหม
มึง
มึงเคยเห็นรูปตู้เซฟเขายัง
ยัง
เดี๋ยวกูเทสรรพากรตรวจสอบให้เห็น
มึง
อีกไปแล้ว
ไปแล้วนะขอสาบแช่งพวกมึงเบาหวานแดกไอ
โอ้โห มึงห่วงตัวเองเหร
แม่งเล่นอะไรก็เข้าตัว
อยาทุกวันหลังโลก ที่เข้าพุงตัวเอง
เอามึงรู้ได้ยังไง
ก็มึงบอกกู
กูไม่เคยบอกมึง
อ้าว เติ้ล หยิบไมค์เล่นลิเก
ไม่เคยไอ้นี่เคยดูเคยอ่านเจอ
เนี่ยแล้วมึงก็หลุดเองอย่างเงี้ยแล้วมึงก็ไม่ยอมรับ
ใน ก็ไม่ใช่กูอ่านเจอใน YouTube
กูฉีดตั้งแต่2 โมงเช้ามึงรู้ได้ยังไง แหม
เดี๋ยวแฟนๆ FC กูเขาเสียใจหาว่ากูมีเมียแล้ว
มึงก็มีแล้วถูกแล้วนี่